เชฟทำอะไรเมื่อไหร่จะได้ล่ะคะผัดผักกับไข่ต้มเนี่ยโอ้ยโบ๊ทบังมิดเลย <laughs> ทำสิคะนั่นแหละตั้งเตาเอาตะหลิวผัด ตะหลิวอยู่ไหน ผัดเลยคลุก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  <laughs> ทำอะไรนะคะ เอ๊
ใส่หมวก
ใส่หมวก หมวกเชฟเหรอ ไม่เห็นเลยอะลูก
อันผักไม่ได้
น้องเพนยายมารับเฉย